สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาดูต้นละมุดนะคะ ละมุดพันธุ์กระสวยมาเลนะคะ เนี่ยค่ะ เจ้าของสวนมาเองนะคะ ชื่ออาจารย์บุญเลี้ยงนะคะ
ไม่ต้องพูดอาจารย์บุญเลี้ยง
อาจารย์บุญเลี้ยงเป็นคนปลูกนะคะ
เกษียณแล้ว
เนี่ยค่ะ
ไม่มีปุ๋ยเคมี
ไม่ใส่ปุ๋ยเคมีนะคะ เราปลูกธรรมชาติอินทรีย์นะคะ
ไว้กินเอง
ลูกดกมากนะคะ เห็นไหมคะ อาจารย์จะโชว์นะคะ เราก็จะวิธีปลูกให้ดกนะคะ เราก็จะใช้
ปุ๋ยเคมีเอ้ยปุ๋ยอินเอ้ยปุ๋ย
ปุ๋ยขี้วัวขี้ควายนะคะมูล
ลงพื้นหน่อย
รองพื้นกระถางนะคะ เห็นรอบๆแบบนี้ไหมคะ เนี่ยค่ะ
หล่นเฉยๆเนี่ย
ตอนนี้บรรยากาศก็คือค่ำๆเนาะ
ดูสิมันหล่นมันยังไม่หล่น
ลูกใหญ่นะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ตอนนี้น่าจะ6 โมงนะคะ อาจารย์ก็จะโชว์เห็นไหมคะ ลูกใหญ่แล้วก็ดก เจ้าของสวนโชว์นะคะ ใหญ่แล้วก็ดกจริงๆนะคะ นี่กระสวยมาเลนะคะ ต้นนี้น่าจะอายุกี่ปี ใช่ 4-5 ปีปะมันเลยดกนะคะ มันจะดกขึ้นเรื่อยๆนะคะ6 ปีนะคะ
5-6 ปีแล้ว 6 ปีแล้ว
เพราะว่าเพื่อนๆจะงงว่าสงสัยปีแรก 2-3 ปีมันไม่ดกนะคะ
ปีแรกก็ดก
แต่ว่า
มาหลาย3 ปีแล้ว
ใช่3 ปีหลังนี้เริ่มดกนะคะ
ดกมา3 ปี
ใครปลูกไม่ดกก็รออีกนะคะ ประมาณ ปีที่1-2อาจยังไม่ดกเนาะ3 4 5เริ่มดกแล้วนะคะ อันนี้เป็นปีใหม่นะคะ อันนี้คือต้นปีใหม่ ปีที่แล้วที่เราทำคลิปคือปี64ปีนี้คือล่าสุดปี65นะคะ แล้วลูกใหญ่มากเลยนะคะ อันนี้นี่ค่ะ รอบนี้ยังไม่แก่แล้วก็มีให้ออกตลอดทุกปีนะคะ
ยังไม่แก่
ตลอดทั้งปี
พอกินเสร็จก็จะเริ่มดอก
รุ่นนี้เสร็จก็จะเริ่มดอกอีกนะคะ ดกมาก เห็นไหมคะ คือเนี่ยค่ะ ดกมากนะคะ เห็นไหมคะ ก็สวยมาเลยนะคะ ปลูกละมุดให้ดกก็คือเทคนิคง่ายๆนะคะ เหมือนอาจารย์บอกเมื่อกี้ก็คือใส่ ปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยมูล วัวมูลควายนะคะ รองก้นกระถางนะคะ แล้วเขาก็จะดกให้เราได้แบบนี้นะคะ ปลูกละมุดให้ได้ดกๆนะคะ เพื่อนๆลองปลูกตามได้ เนี่ยค่ะ ติดเขาก็จะ พื้นนะคะ เราก็จะใช้ไม้ค้ำไว้นะคะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะ ดกจริงๆนะคะ เราใช้ไม้ค้ำยันไว้นะคะ เพราะว่ากิ่งเขาจะรับน้ำหนักแล้วก็จะโน้มลงมาเนาะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามใกล้6 โมงเย็นนะคะ ดกแล้วก็ลูกใหญ่นะคะ ไม่ใช่ลูกเล็กลูกสวยนะคะ กระสวยมาเลยนะคะอันนี้จะปลูกที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ ดินก็จะขึ้นชื่อเรื่องปลูกข้าวหอมมะลิ เนี่ยค่ะ คลิปรอบนี้เราก็จะบอกวิธีปลูกแล้วนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะบรรยากาศ รอบๆนะคะ ต้น ละมุด นี่ ของแท้นะคะอันนี้คือปุ๋ยนะคะเนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นปุ๋ย เราก็ มูลปุ๋ยคอกนะคะมูลวัวสดเราก็มาวางไว้เฉยๆเนาะ ข้างบนเฉยๆนะคะ เนี่ยค่ะ ไว้รอบๆนะคะ ไม่ได้ใกล้ไม่ใกล้โคนต้นนะคะ เพื่อนๆดูนะคะตรงนี้ดกมาก มันมืดเนาะลูกใหญ่แล้วก็โอ้ยกิ่งมันโน้มลง ด้านนู้นก็ดกนะคะ
ดกจ้า ดกดกเลยนะจ๊ะ
วันนี้เราก็เห็นเจ้าของสวนแล้วนะคะ <laughs> ไม่ใช่เจ้าของสวนค่ะเจ้าของบ้านเพราะว่าเราปลูกหนึ่งต้น เราปลูกหนึ่งต้นนะคะ ครั้งที่แล้วมีคนถามว่าไม่ได้บอกเทคนิคเราก็บอกไปอยู่นะคะ รอบนี้ดกจริงๆเห็นไหม
เป็นเจ้าของสวน
เจ้าของสวนเนี่ยค่ะเสียงจริงยิ้มสวยๆนะคะคุณครูบุญเลี้ยงนะคะ ก็จะปลูกไว้ให้หลานๆมาเก็บ
ก็
ไปกินกันนะคะ <laughs> ไม่ได้ปลูกขายนะคะเราก็จะปลูกไว้ให้หลานๆมาเก็บกินนะคะ เพราะแต่ก่อนคุณย่าเรายังอยู่เนาะคุณย่าหลานๆก็จะมาเยี่ยมคุณย่านะคะ แล้วก็คุณย่าเพิ่งจากเราไปปี ที่แล้ว ก็ ตอนนี้คือยังไม่แก่เนาะเดี๋ยว แต่เรากลับมาปีใหม่นะคะเราคงไม่ได้ชิมนะคะเพราะว่าเขาก็จะแก่ แล้วเขาก็จะหมด ก็จะมีทั้งนกมากินด้วย หรือว่า เขาก็จะหล่นนะคะตามธรรมชาติถ้าเราเก็บไม่หมดข้างบน ก็เป็นบรรยากาศ ปีใหม่นะคะเขามีสองต้นนะคะต้นนี้จะดกมากเดี๋ยวพาไปดูอีกต้นหนึ่งนะคะอีกต้นหนึ่งยังไม่ดกเนาะ ซึ่งต้นนี้ดกมากเดี๋ยวพาไปดูอีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นหนึ่งมันจะเป็นแบบว่า ไม่ได้สนใจค่ะ คนปลูกบอกแบบนี้ แต่เขาก็ลูกใหญ่เหมือนกันอุ้ยนี่ลูกใหญ่มากเลยเพื่อนๆเนี่ยค่ะอันนี้ต้นนี้นะคะแต่ว่าต้นนี้เหมือนเนี่ยตั้งแต่โคนต้นเขาไม่ค่อย
ไม่ได้เอามูลไปใส่
สวย แต่ว่ามันใหญ่เห็นไหม
ไม่ได้เอามูลไปใส่
ว้าว มันใหญ่มากเลยเนี่ย เพราะว่ามันไม่ค่อยดกเอ้ยมันลูกไม่เยอะมั้งแล้วมันก็ใหญ่ เนี่ยค่ะอันนี้อีกต้นหนึ่งนะคะ เราจะมีการสองต้นนะคะละมุดกระสวยมาเลนะคะแต่ต้นนี้เดี๋ยวก่อนต้นนี้น่าจะสมบูรณ์ นี่ค่ะมีสองต้นแล้วก็เขาก็จะเอาปุ๋ยมา ปุ๋ยสดมาเพิ่มวางไว้นะคะเพื่อบำรุงเขาเนาะเพราะว่าเขาออกเยอะแล้วก็ดกมาก
ทีนี้ไม่ได้เอาใส่เขาเลย
แต่ต้นนี้ค่ะ
ตอนนี้มันอยู่ใกล้น้ำ
ยอดแล้วเขาก็โคนต้นแล้วก็อยู่ใกล้น้ำนะคะ แล้วปลายโคนต้นเห็นไหมคะเขาโน้มลงมาเยอะมากว้าว เพื่อนๆอยากได้เทคนิคก็คอมเมนต์ด้านล่างได้นะคะเดี๋ยวก็จะมาตอบให้ในสิ่งที่เราตอบเนาะ ไม่งั้นเราก็จะต้องถามผู้ปลูกแต่ว่าเบื้องต้นเราปลูกแล้วนะคะก็คือ อยู่ใกล้น้ำด้วยแล้วก็ ปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยมูลวัวปุ๋ยมูลควายนะคะปุ๋ยขี้วัวขี้ควายนะคะ เราไม่ได้ทำกิ่งพันธุ์ขายนะคะเราแค่ ปลูกกินนะคะเพราะว่าเราก็ซื้อมาปลูกเหมือนกันเนาะ แต่ว่าใครที่ซื้อมาปลูกแล้วไม่ดกลองหาปุ๋ยคอกมาใส่กันนะคะเพื่อเร่งให้เขาดกเนาะเนี่ยค่ะเห็นไหมคะ อันนี้ลูกเขาแบบว่าพวงหนึ่งประมาณ 5-6 ลูกนะคะ นี่ก็สำหรับคลิปวันนี้ที่พาดูกระสวยมาเลปลูกแบบไหนให้ได้ดกๆนะคะ ก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้เดี๋ยวไว้ให้เพื่อนๆเจอกันคลิปหน้านะคะถ้าเรากลับบ้านอีกเราจะมาฝากอีกนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย